ดาวพระเกตุย้ายวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบหก นาที ใครเจอคลิปนี้ต้องบอกเลยกระแสบุญพัดมาให้ได้เจอกันค่ะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมธาโรด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่าบุญวาสนาบารมีของคุณที่พัดพากระแสบุญพัดพาให้มาเจอในวงโคจรนี้นะ มาเจอคลิปนี้จะส่งผลให้เมื่อดาวย้ายเนี่ยนะ แล้วจะส่งผลให้ชีวิตของคุณมีบุญมีบารมีและมีความสุขความสำเร็จความสมหวังอะไรบ้าง โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะ คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ คุณจะสำเร็จอย่างไม่คาดฝันเลยนะ เออ ชีวิตของคุณอาจจะเจอความยากลำบากหรือปัญหาอุปสรรคเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ต้องบอกเลยคุณจะผ่านมันไปได้ คุณจะสามารถผ่านเรื่องยากๆไปได้อย่างอัศจรรย์ คุณจะเก่งกว่าที่คุณรู้ตัว คุณจะเซอร์ไพรส์กับความสามารถของตัวเองนะ มีโอกาสที่คุณจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคที่มันดูเหมือนจะยากลำบาก แต่คุณผ่านไปได้ เออ อะไรอีกนะ บุญบารมีของคุณจะส่งผลด้านใด ให้กับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้อีกหล่นมาเลยนะ เห็นไหม รอดพ้นจากปัญหาภัย อันตรายอุปสรรคใดๆ ที่ก่อนหน้านี้รู้สึกชีวิตติดขัดเหลือเกิน ต้องบอกว่าหลังดาวพระเกตุย้าย ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบหก นาที หลุดพ้นแล้วนะ ใครเป็นหนี้อยู่ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ว่าใกล้แล้วที่จะ ปิดหนี้ได้ หมดหนี้ได้นะ เออ นะ หรือบางคนหมดหนี้เลยตั้งแต่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป เออ ดูจากชีวิต โอ้โห ต้องบอกเลยถึงจะเจอความท้าทาย แต่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้เป็นต้นไป ผ่านพ้นวิกฤตแล้วชีวิตพลิกฟื้นนะ ชีวิตพลิกฟื้น ชีวิตพลิกผัน ชีวิตดีขึ้นแน่นอนนี่เห็นไหม เออ หยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด หยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จชีวิตจะดีหลังจากนี้เป็นต้นไป ดวงคุณมาแล้วขาคุณขึ้นแล้วนะ ชีวิตกำลังหมุนเวียนไปสู่จุดจังหวะที่เรียกได้ว่าเป็นขาขึ้นดวงขึ้นของชีวิตนะ หมดสิ้นแล้วปัญหาอุปสรรคถึงเวลาของคุณแล้ว ถึงที่ของคุณแล้วที่คุณจะได้พังงาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ ชีวิตกำลังจะเจริญเติบโตก้าวหน้าพลิกฟื้น ดีขึ้น รุ่งขึ้น ปังขึ้นนะ เห็นไหม สุขสบาย นะ ดูจากพลังงานต้องบอกเลย คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้บุญพัดพากระแสบุญพัดพามาเจอกันแน่ๆนะ ชีวิตที่เคยยากลำบากหมดสิ้นสักทีจบสิ้นแล้ว ถึงที่ของคุณแล้วที่จะสุขกายสบายใจ